สวัสดีครับ ผมแม็กซ์ อภิสร สุพนานาสันนะครับ สุดยอดนักล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่น สิบสอง ครับ ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ที่ได้รางวัลสุดยอดนักล่าฝันมา เพราะว่ามันเหมือนเราได้ทำอะไรเต็มที่ครับ คือเราตั้งใจเรียนขยัน คือเราเต็มที่กับทุกคลาสเต็มที่กับทุกอย่าง แล้วผลที่ได้ออกมามันมันคุ้มมากครับ ขอบคุณแฟนคลับที่สนับสนุนผมมาตลอด คอยให้กำลังใจทางแชทคอยคอยแบบเตือนคอยบอก คอยสอนว่าจะทำอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ขอบคุณที่ทุกครั้งที่เวลาไปไหนจะรอกันตลอดครับ คือ ผมรักแฟนคลับมาก แล้วก็ซึ้งซึ้งกับแฟนคลับมากๆจริงๆครับ
แล้ววินาทีแรกที่แบบว่าพอประกาศว่าเราได้เนี่ยรู้สึกยังไง
ตอนนั้นมันมันมันทึ่งมากมันแบบเซอร์ไพรส์มันความรู้สึกทุกอย่างที่แบบเป็น energy แบบมันมันระเบิดออกมา มันระเบิดออกมาจากตัวเองเลยแบบคว้าแล้วยกขึ้นมา มันไปโดยแบบไม่รู้ตัวครับ พอมันได้ยินว่าเป็นตัวเองปุ๊บมันไปไม่รู้ตัวเลย
อืมแล้วหลังจากนี้มีวางแผนเอาไว้หรือยังว่าแบบอยากออกมาทำอะไรอยากทำอะไรก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมอยากอยากร้องเพลงครับ แต่ก็มันอยากเล่นละครด้วยโลภโลภสองอย่างได้ไหม
แล้วสไตล์ที่เราอยากได้คือเป็นสไตล์ dance เป็นแบบ pop dance อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ผมอยากได้เป็นเพลงแบบเพลงช้าๆแต่แบบ move ได้ครับ ไม่อยากถึงกับเพลงเร็วมากครับ เพลงเร็วมากๆแบบ มันเหมือนเราเต้นมาบ่อยแล้วครับ อยากอยากแบบร้องเพราะๆแล้วก็เต้นคมๆเนี่ยครับ ก็ยังไงนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่คอยเชียร์แม็กมาตลอด คอยดูแม็กมาตลอดนะครับ ผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง แล้วหลังจากเนี้ย ไม่ว่าตัวแม็กในบ้านจะเป็นยังไง ออกไปก็จะเป็นแม็กแบบนั้นนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นผลงานอะไรก็ตามนะครับ แม็กจะทำให้เต็มที่เหมือนทุกครั้งที่แม็กเคยทำมา
เล่นกล้องหน่อยค่ะโอเค